สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็อาจจะมีเสียงการ์ตูนลูกนะคะ <laughs> มันเข้าฟังการ์ตูนเขาก็ดูอะไรของเขานะคะ มานั่งข้างๆแม่นะคะ เขาบอกเขาหนาวนะ อ่า วันนี้ก็ตามต่อที่ลาวสามัคคี วี พี ลาว vip และสตาร์ vip นะคะ เมื่อวานนี้สามัคคี vip ของเราหลุดไปนะทุกคนนะ ส่วนลาว vip เราเข้าที่ สี่แปด นะ แต่แอดไม่ได้เน้นให้นะคะ ก็ยินดีกับใครที่ถูกรางวัลกันไปนะคะ แล้วก็สตาร์ V นะคะ เข้าที่ ศูนย์ห้า เน้นๆนะคะ ก็ยินดีด้วยนะทุกคนนะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะ วันเมื่อวานเข้าวันนี้อาจจะหลุดก็ได้ เมื่อวานหลุดวันนี้อาจจะเข้าก็ได้นะคะ ก็เฉลี่ยแล้วนะคะทุกคนนะ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะตัวเลขนะคะ ถ้าเราตามทุกแนวที่แอดให้ไปนะคะ ก็น่าจะไม่ขาดทุนเนาะ ขาดทุนก็น่าจะขาดทุนน้อยนะคะ ในแต่ละวันเนาะ สายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดกันได้เลยนะคะ ถ้าดวงเรามันไม่มีจริงๆเนี่ยมันก็คงหลุดนะทุกคนนะนะคะ แต่ว่าแอดก็ว่าตัวเลขตัวเด่นแอดมันก็ค่อนข้างเข้าอยู่นะทุกคนนะ นะคะ ก็ขอให้เข้าต่อเฮงๆปังๆในทุกๆแนวเนอะนะคะ ถึงจะไม่ทุกแนวแต่ก็ขอให้เข้าอย่าให้ขาดทุนนะในแต่ละวันนะคะ สาธุอมเพียงนะคะทุกคนนะ อ่ะเพียงเพียงนะคะทุกคนเพียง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 นะ <laughs> อ่ะลาววีนะลาววีจะไปที่ตัวไหนดีแปดและเก้านะคะทุกคนนะ นำไปวิ่งไปรูดกันนะคะ ถ้าชื่นชอบนะแปดและเก้านะลาววีนะคะ เมื่อวานนี้มาที่สี่แปดนะ ตัวประกบของเราตัวเจาะของเราดันมีสี่แปดอีกนะทุกคนนะ มันจะมาซ้ำ ซ้ำรอยไหมนะคะอ่าแปดสี่สี่แปดเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่หรือจะเป็นที่เก้าสี่นะคะแปดสี่มาแล้วเมื่อวานจะมาที่เก้าสี่ไหมหรือจะเป็นที่แปดสามนะลดแต้มมาแต้มหนึ่ง <laughs> นะคะจากการคาดคะเนนะทุกคนนะ <laughs> ขอให้เข้าขอให้โดนนะคะส่วนลาวสตาร์วีนะคะจะเป็นที่สี่และห้า อ่ะพี่ชายพี่ชายแอดตื่นหรือยังเนาะบอกเมื่อวานนี้เสียดายมาก <laughs> ตามลาวไม่ทัน <laughs> นอนหลับนะคะตื่นหรือยังเนาะคุณพี่คุณพี่เอ้ยตื่นหรือยังเนาะนะคะ <laughs> เออเนาะพี่นอนหลับเดี๋ยวในไลน์แกบอกพี่นอนหลับเผลอหลับ <laughs> ไม่ได้เลยไม่ได้เลยดิไม่ได้ตามลาวเลยเสียดายเสียดายที่แกบอกนะ นะคะก็วันนี้ตื่นยังตื่นตื่นตื่นนะคะตื่นตื่นตื่น <laughs> เดี๋ยวต้องไปจี้นะคะกลัวหลับอีกนะคะเผื่อพลาดอีกเนาะทุกคน <laughs> อ่ะ ตัวเน้นนะคะเออเน้นอีกแล้วนะคะตัวประกบหกกับเก้านะคะประจำเลยนะคะชอบจริงๆนะหกกับเก้านี่แอดชอบจริงๆนะเลขหกกับเลขเก้า <laughs> เป็นเลขประจำใจแอดเลยแหละนะคะเอาระวังนะคะระวังหกและเก้าชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมกลับหัวหกกลับหัวเก้ากันด้วยแล้วกันนะคะอ่ะคุณพี่ชายตื่นหรือยังเนาะคุณพี่ชาย <laughs> มารับทรัพย์แล้ว <laughs> เผื่อเผลอหลับเดี๋ยวจะไปสะกิดในไลน์อยู่ อ่ะนะคะชื่นชอบก็แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านนะทุกคนนะไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะใช้วิจารณญาณและจักรยานปั่นดูดีๆเด้อทุกคนนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะส่วนดาวโจนส์ vip และดาวโจนส์นะคะแอดไม่ได้ใส่ในคลิปให้นะเดี๋ยวแอดจะโพสต์ในชุมชนให้นะคะเพราะว่าตอนที่แอดอัดคลิปนี้นะคะดาวโจนส์ยังไม่โผล่เลยนะคะเนาะก็ต้องเอา ผลของดาวโจนส์นะคะมาคำนวณนะทุกคนนะก็เลยแบบใส่กับคลิปไม่ได้นะคะแอดอยากจะนอน แต่หัววันนะทุกคนเหนื่อยนะคะเหนื่อยมากเลยนะคะรีบทำแล้วก็จะรีบนอนนะคะทุกคนนะ อ่ะถ้า ยังไงถ้าแอดไม่ได้โพสต์ส่งให้ในไลน์ก็เข้ามาดูในช่องแล้วกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบางครั้งแอดก็ลืมจริงๆนะทุกคน <laughs> วันนี้ทำงานแบบอ้าวเลยเวลาส่ง <laughs> เหมือนกับว่าเวลาส่งโพยเนี่ยทุกคนเออเลยเวลาแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออสามลาวก็จะออกแล้วโอ้ยตายหาลืมนะคะทุกคนนะ ทำงานหนักนะทุกคนเมื่อวานนี้แอดทำงานแปดชั่วโมงนะ วันนี้แอดจะทำงานกี่ชั่วโมง วันนี้อุ้ยวันนี้แอดไปทำพาสปอร์ตค่ะทุกคนอ่าในวันนี้นะ วันพรุ่งนี้เช้าแหละตอนที่แอดอัดคลิปก็คือตอนกลางคืนเนาะแอดจะไปทำพาสปอร์ตในตอนเช้านะคะแล้วก็กลับมาทำงานนะถ้ามาทันนะคะถ้ามาไม่ทันก็คือไม่ได้ทำงานพรุ่งนี้นะคะไปทำพาสปอร์ตเข้าไปลอนดอนคนเดียวไม่รู้จะไปถูกไหมเนี่ย <laughs> กลัวไปหลงทางในลอนดอน <laughs> จะหาทางกลับเจอไหมนะ เข้าลอนดอนมีแต่สามีพาไปนะคะไม่เคยไปเองสักทีทุกคนก็กลัวเหมือนกันนะกลัวตัวเองจะหลงทางนะทุกคน <laughs> นะคะอ่ะพวกนี้ก็ต้องเตรียมแบตเตอรี่ไปด้วยนะคะเผื่อแบตหมดกลับมาไม่ถูกจริงๆนะถ้าแบตหมดเนี่ย <laughs> อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะฝากกดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ